โรงพยาบาลปทุมธานี จัดลงนามถวายพระพร ชัยมงคล และเปิดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยรัตน์ อัครราชกุมารี เมื่อเวลา แปดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น ของวันนี้ ที่โรงพยาบาลปทุมธานี นายแพทย์ประสิทธิ์ มานะเจริญ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลปทุมธานี ได้ลงนามถวายพระพร ชัยมงคล และเปิดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยรัตน์ อัครราชกุมารี สำนักงานธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จังหวัดปทุมธานี เปิดโครงการประกวดสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ห้องประชุมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตหนึ่ง นายชัยละชมภูศรี ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จังหวัดปทุมธานี ได้เปิดโครงการประกวดสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์จากวัสดุที่เหลือใช้ ซึ่งกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมร่วมกับสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จังหวัดปทุมธานี จัดโครงการที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริม การจัดการขยะมูลฝอย โดยนำกลับมาใช้ซ้ำ ส่งเสริมให้ประชาชน นักเรียน นักศึกษา ทั้งในครัวเรือน สถาบันศึกษา และหน่วยงานต่างๆ ให้คัดแยกขยะมูลฝอย และนำขยะมูลฝอยมาใช้ให้เป็นประโยชน์ รวมถึงการนำวัสดุเหลือใช้ มาสร้างสรรค์เป็นสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ เพื่อให้เกิดมูลค่า และเป็นการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดอีกด้วย จังหวัดปทุมธานีเตือนเกษตรกรให้ระวังน้ำเค็มจากแม่น้ำเจ้าพระยา นายพงศธร สัจจะชนพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี เปิดเผยว่าตามที่ได้เกิดภาวะฝนทิ้งช่วง ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองห้าห้าแปด เป็นต้นมา ทำให้ปริมาณน้ำในเขื่อนไม่เพียงพอสำหรับใช้ในการเกษตร ซึ่งกรมชลประทานได้ระบายน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาผลักดันน้ำเค็มเพื่อควบคุมคุณภาพของน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา และรักษาระบบนิเวศ โดยกรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าในช่วงนี้ปริมาณน้ำฝนจะมีไม่เพียงพอต่อการผลักดันน้ำเค็มในกลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา โดยจังหวัดปทุมธานีได้ติดตามสถานการณ์ค่าความเค็มของน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณท่าน้ำฝั่งนนท์ในช่วงเดือนมิถุนายน สองห้าห้าแปด โดยมีค่าความเค็มระหว่าง ศูนย์จุดเจ็ดสี่ ถึง สองจุดเจ็ดสอง กรัมต่อลิตร อาจจะทำให้พื้นที่การเกษตรของจังหวัดปทุมธานีได้รับผลกระทบ ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันมิให้เกิดความเสียหายกับพื้นที่การเกษตรในจังหวัดปทุมธานี จึงขอให้เกษตรกรระมัดระวังการใช้น้ำเพื่อการเกษตร หากมีความจำเป็นพัดน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยา และลำคลองเข้าสู่แปลงผัก สวนผลไม้ สวนกล้วยไม้ และนาข้าว ขอให้ติดตามข้อมูลข่าวสารของทางราชการอย่างใกล้ชิด
Audio.